สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับผม มาแล้วครับพี่น้องครับ หลังบรรยากาศกองไทยครับพี่น้องครับ เป็นไงครับพ่อนนท์ครับสวัสดีครับพ่อ
เอาของเฮาไหม
เป็นไงครับพ่อได้เล่นสมใจไหมครับ
เฮาไหม
สุดๆเลยเฮียแตกซะเลย
เออเอาซีรีส์เฮาพักพอดีไหม
แต่นั้นบ่ทันได้แม่
จำได้แล้ว
จำได้แล้วจำได้ไหม
ได้แล้ว
เอาไหมเข้าไหมอยู่ใช่หรอ
จำได้แล้วบ่
พอนิกี้ไปของน้ำครับ พอนิกี้ไปของน้ำครับ
เออเออเออ
โอ้ดีใจครับพ่อครับพี่น้องครับ <laughs> เพิ่น
ตอนนี้คือดีใจว่าได้แสดงแล้วเพิ่นทายแล้ว แต่ตอนเพิ่นตัดต่อออกมามันสิเหลือพอ3วิบ่ลุ้นอีกคือเก่าพี่น้องครับ
รุ่นอีกแม่นว่าครับ
ตอนนั้นก็ถ่ายบักคักคือกัน MV อะแม่นถ่ายบักคัก
แม่นบ่ พอตัดออกไปเนี่ย
เห็นแต่เงา เห็นแต่เงาข้างรถตู้ไหมบ่เชื่อไปเบิ่งเด้อเพลง
พอเรา
เมียนอกสมรสของก้อยไสดี
อ๋อ
เออแต่ว่าช่วงเพลงอุ๋งอิง ช่วงอันหอบฝันมาหลังหันน่ะเห็นอยู่เด้
เห็นแม่นบ่ครับ
หัวปั๊บเห็นหน้าเด้แต่ว่าอันนั้นก็บอกว่าเป็นพระเอกคือกัน เห็นแต่เงา
ครับ
อืม
โอ้ยผมละลุ่นน้ำอยู่ที่แรกอะ
เออ
<laughs> ที่แรกก็ถ่ายไปแล้วพอแล้วเพิ่นเอาเพิ่นก็ถ่ายได้หลายฉากแล้วสิได้เข้าบ่เนาะติ
อืมก็ยี่เที่ยงเลยแม่นี่แม่นี่แม่อีกน้อยเดี๋ยวว่าอีเที่ยงนี่แม่
เพิ่นก็ลุ้นน้ำครับพี่น้องครับ
เหียแตกซาเลยถึงบ้านยังเอาเลย
เออทั้งอันนี้พี่เบนซ์ครับ อันนี้หลังบรรยากาศกองถ่ายนะครับผมอ่ะทีมงานถ่ายทำห้องเอียงก็พอไอ้
แบงค์ท้องทุ่ง
แบงค์ท้องทุ่งเนาะโอ้ทีมงานนี่คุณภาพเลยพ่อผมบอก
แม่น แบงค์ท้องทุ่งโปรดักชั่น
โอ้โหมีงานติดต่อได้เห็นไหมครับพ่อทีมงานนี่
ครับผมติดต่อกับบอสโจเลย
แมนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขาดสปอนเซอร์ผู้สนับสนุน
สปอนเซอร์ก็มีอยู่เด้
คนละสปอนเซอร์ป่ะ
บ่นี่แม่ถึงเสียถึงโคกถึงสปอนเซอร์
คนละสปอนเซอร์ครับ
บ่
แมนครับ
โอ้ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุน
โอ้เอาครับพี่น้องอยากสนับสนุน
ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้ก็ทักหาบอสโจหรือโทร 0619393915 ได้เลย อยากสนับสนุน
ครับ
สาวน้อยเดอะซีรีส์เด้
อืม
ไปเลยครับ
ทีมงานเขาก็สิมีกำลังใจขึ้นนี้เด้วันนี้พ่อ
แมนครับ
แม่นบ่ อืม
เฮ็ดให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นได้เฮได้ฮะ
ครับผม
เมื่อไหร่เขาฉาก
ปะจิจุย ครับ
มีฉากข่มขืนบอกว่า
โอ้ยก็ต้องรอไปเบิ่งพุ่นเนาะเบิ่งไปเหียแตกซะเอาเถอะไปเด้อ
นำเลยแม่นบ่ <laughs> นำเลยว่ากัน
เ
โอ้ยว่าเป็นขาหมูอ่ะ
ว่ามันขาหมู
โอ้เอาพี่น้องเดี๋ยวเวลาพาไปเบิ่งทางกองท้ายเขา
สะแล้วไปเอ้ยตอนไหน
มื้อนี้ติดตามพวกเราครับนี่ครับนางเอกเขาครับพี่น้องครับโอ้
นางเอกนิว
ป้าดีใจได้ได้เด่นกูนางเอกออมแอมแม่มือนี่ไหมเอ้ย
พี่น้องค่ะ ฉีกทุก character นะคะ แล้วก็แบบ
หัวสะเทียพี่น้องก็จะเบิ่งก็
ขนาดนักแสดงยังหัวควันกันเองค่ะพี่น้อง คนเบิ่งสีซ้ำไหนรอติดตามนะคะ
ได้นำไหมพอ
ว้ายเฮียแตกซะเลยนี่
ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ รอติดตามเลยค่ะ
ดูเด็กเผ็ดมันแท้แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
นางเอกจนได้เซ็ตเหงื่อเหรอ
อันแตกนี่
เออ
แตกย้อน
ฟังดูนางเอกว่าไงก่อน
นางเอกจนได้เซ็ตเหงื่อค่ะ
อันนี้
ว้าแล้ว
อุ้ยคักแต่ว่า
ธรรมดาเลย
รอติดตามพี่น้องครับสาวน้อยเดอะซีรีส์ครับผมเร็วๆนี้นะครับ
พ่อพ่อแม่คะอันนี้คือการแสดงนะคะ
เธอน่ะการแสดงอยู่
ฉีกคัก
เออผู้ใดว่าการแสดง
แต่
แต่ข่อยเอาเทียมไง
บริวารอยู่ได้นี่ คือโอเคนะ
คือการแสดง
อุ้งอิงเบิ่งไว้เด้อลูกเด้อ ว่าจังใด
ฝากถึงน้องอุ๋งอิง
โอ้ฝากถึงอุ้งอิงนะมันเป็นการแสดงเด้อลูกเด้อเออ
เอ อ เป็นการแสดง
แชร์กับซอบีด้วยนะครับ
นี่ครับนางเอกเขา
เขาทำได้ เราทำได้ครับ เขาทำได้ เราก็ทำได้
นี่ครับทีมงานกองท้ายเขา แบงค์ท้องทุ่งโปรดักชั่นนะครับ
โปรดักชั่น
ไงดีไหม สิบท้าย
ทีมงานไอไซ
รอไปเลยจิ
บ่แม่นเจ้าคือบ่แสดงเองเลย
นี่ครับพี่น้อง
พระเอกเพิ่นเล่น
รอหลายตลกต้องเอาผู้ให้เนี่ย
ทีมงานเขา
ไอ้ต้นไอ้ต้นเบิ่งซีรีส์แล้วไป
เป็นตัว
นี่จะเป็น พี่แบงค์นะครับ
เคยได้เบิ่งอยู่บ่ครับ
โอ้จะไปกดเบิ่ง
หลายเรื่องครับไอเราก็เยอะ
มาครับพี่นุ่นครับแอมครับเชิญครับ
นี่เขาสากแล้วครับพี่น้องครับ
ไป
ไปพี่น้องเซิร์งต่อ
เสื้อ นี่ครับอีพ่อครับ
ฝากไว้ด้วย GO1 พี่สอง
ครับผมพี่สองครับ
ไหนหน้าโปรไฟล์เป็นแบบไหนเปิดช่องด่วนเลยด่วนเลย
สักครู่ สักครู่สักครู่สักครู่
สุดยอดครับสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ
เนี่ยครับ
ผู้สร้างสรรค์โดยอันนี้นะครับเนี่ยพี่2
นี่
JO1 Official ป้าดพี่น้อง
ฝากได้ครับ
ฝากแฟนคลับสาวน้อย FC นะครับไปติดตามพอเราในเด้อครับ
ครับผม
นะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นทีมงาน
อุ้ย
ป้า
สวัสดีครับ
พ่อโจครับ ไอ
เสียบู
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 นี่ต้อง
เสียบู
ประจำตำแหน่งนะ
เสียบู ใช่ไหมตาดูใช่ วันนี้เราถ่ายทำกี่เรื่องครับพ่อสองใช่ไหมครับแต่ว่าทั้งหมดเรามี5เรื่องใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่ใช่ ห้าเรื่อง
5เรื่องครับพ่อ
โอ้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมไปจองโรงแรมเพิ่มแล้วนะ
นี
อยู่ 3 วัน
่
โอ้โหสุดยอดครับผม
วันที่ 8ก็กลับบ้าน
นี่
ฝากบอกนะครับว่าทีม JO1 นะครับ JO1 นะครับ
ครับ
พรุ่งนี้มาอีก
ใครจะมามาได้เลย
ป๊าดนี่บ่ครับ
เพราะตอนเนี้ยมีผมอยู่คนเดียว
ป๊าด
JO1 อ่ะมีผมอยู่คนเดียว มาได้เลย
สุดยอดครับพี่น้องครับ อันนี้คือประธานใช่ไหมครับนี่
ไม่ใช่ครับประธาน
ไม่เดี๋ยวประธานมา
อ๋อเดี๋ยวประธานมาใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ครับผม <coughs> ฝากพี่น้องไว้นำเด้อครับ แฟนกับสาวน้อย
นิดนึงแล้วก็มาอยู่
FC แฟนคลับสาวน้อย
เดี๋ยว
FC ทุกคนนะครับ พี่น้องฝากติดตามนะครับผม ทาง
ปิดแล้วมาอยู่มานี้ โอเค
สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ลงมาปั๊บถึงรถแห่ปั๊บเอาไอ้
ทีมงาน
ต้นสวัสดีจ้า
แม่สุมานั่ง อันนี้ก็จะเป็น
ก็หันเห็นเขาปุ๊บ
เบื้องหลัง
ไอ้ต้นสวัสดีจ้า สวัสดีครับ
เพิ่นกำลังถ่ายกันอยู่นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวบ่อยากให้มันหลุดเข้าไป เดี๋ยวสิซูมเข้าเบิ่งนะครับ พี่น้อง
สามารถเพิ่มเติมได้ไหมอันนี้
นี่หัวนนท์นะครับกำลังเข้าฉากอยู่ ตอนนี้นะครับพี่น้อง เป็นไงพี่ยาว
ที่ทักบอสล่ะ
ร้อน
ตัดสินใจว่า
ร้อนใช่ไหมใช่
มาเลยคือ
มาให้กำลังใจกันครับ
ฝาก
ฝากช่องหน่อยด้วยครับ ฝากช่องเงาะหน่อยด้วยครับ
เอามีช่องบ่
นี่อยู่ครับ
ไอ้ที่วันนั้นที่มันร้อง
จากคนแล้ว
ประมาณ
จากคนติดตามเราเบิ่งดูแต่เบิ่งดู
7,000
7,000กว่าแล้วพี่น้อง
ฝาก FC เงาะหน่อยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
มาแล้วครับผม เจ้าปิตะเบิง
ครับ
ลำเพลิน Official นี่
ครับ ฝากกันนะครับ
ปกติเราก็ไปอยู่แล้วไง
ไปใช่
เอาพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ
แต่ เกรงใจลง
สำหรับที่นี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าจังมาพบมาพ้อกันใหม่
มันไม่ได้
นะครับผม
มันผิดกติกา
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ บ๊ายบายครับ
แต่ผม